อาจารย์โสภิตเดชนะนะคะ อาจารย์ประจำวิทยาลัยช่างศิลป์นครศรีธรรมราช สถาบันบัณฑิตพัฒนาศิลป์ สอนวิชาจิตรกรรมสีน้ำและวาดเส้นนะคะ วันนี้เราจะมาดูขั้นตอนการวาดภาพระบายสี หุ่นของดอกไม้และผลไม้ในรายวิชาจิตรกรรมสีน้ำในระดับปวชนะคะเรามารู้จักวัสดุอุปกรณ์ในการทำงานของเราครั้งนี้นะคะ เริ่มจากเราต้องมีวัสดุของดินสอนะคะ ดินสอยางลบ เผื่อมียางลบก็ได้ ดินสอเนี่ยเราอาจจะเอา 2B นะคะ หรือดินสอสีก็ได้นะคะ ตามความชอบของเรานะคะ แล้วก็อุปกรณ์ในการเขียนของเราก็จะมีพู่กันนะคะ พู่กันของครูจะมีหลากหลายเบอร์นิดนึงนะคะ เพราะว่า สำหรับการลงสีในแต่ละพื้นที่ พื้นที่เล็กพื้นที่ใหญ่จะมีความแตกต่างกัน ถ้าพื้นที่เล็กเราก็จะใช้พู่กันเล็ก แล้วก็พื้นที่ใหญ่เราจะเป็นพู่กันที่ใหญ่ออกไปนะคะขั้นตอนต่อไปที่เราขาดไม่ได้ก็คือพวกสีนะคะ สีน้ำของเรานะคะ ควรที่จะมีหลายสี เราจะบีบทุกสีเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราจะมีถังน้ำสังเกตว่าถังน้ำของครูเนี่ย จะมีช่องอยู่หลายช่อง เพราะว่าในบางช่องเนี่ยเราอาจจะใช้แค่ล้างพู่กันอย่างเดียว แล้วก็ในส่วนช่องอื่นๆ เราอาจจะเป็นน้ำสะอาดไว้สำหรับเป็นขั้นตอนที่วิธีระบายน้ำไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สีที่เราบีบไว้ในถาดเนี่ยพอใช้เวลาหลายชั่วโมง หรือว่าหลายวันเนี่ยทำให้สี มันจะแห้งนะคะ เราก็ใช้ กระป๋องสเปรย์ที่เราใส่น้ำไว้เนี่ยมาฉีดให้สีเนี่ยเซ็ตตัวมีความชื้น เวลาเรา วาดภาพระบายสีเนี่ย สีจะได้ไม่แข็งแล้วก็ตักสีออกมาได้ง่ายขึ้นนะคะ ที่สำคัญอีกอันนึงก็คือผ้าเช็ดสีนะคะ ผ้าเช็ดสีนี่เป็นสิ่งที่หาได้ง่ายมาก แต่เราจะขาดไม่ได้ เพราะว่า เวลาเราเปลี่ยนสีหรือเราควบคุมน้ำในพู่กันเราต้องใช้ผ้าซับนะคะ ในส่วนของกระดาษที่นำมาใช้ในการวาดภาพระบายสีน้ำนะคะ เราจะเลือกกระดาษที่มีผิวที่หยาบ สีสามารถที่จะไปอยู่ในหลุมของกระดาษนั้นได้นะคะ กระดาษนี้จะมีตั้งแต่100 เกรม 200 เกรม 300 เกรมแล้วแต่ที่เราจะมานำมาเลือกใช้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะในรายวิชาจิตรกรรมสีน้ำก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักในเรื่องของหุ่นก่อนว่ามีอะไรบ้างนะคะ ประเภทของหุ่นก็จะมีอยู่2รูปแบบก็คือ หุ่นที่เป็นดอกไม้แล้วก็หุ่นที่เป็นผลไม้นะคะในส่วนของผลไม้เนี่ยก็จะเป็นผลไม้ง่ายๆนะคะก็คือผลไม้ทรงกลมแล้วก็ ผลไม้ที่เป็นแตงโมนะคะสีสันสดใสนะคะในส่วนของดอกไม้นะคะดอกไม้ก็มีหลายรูปแบบนะคะวันนี้ก็คือตั้งแต่ดอกไม้ที่มีลักษณะทรงกลมแล้วก็ดอกไม้ที่มีกลีบเล็กๆนะคะซึ่งขั้นตอนตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนกันว่าเวลาเราลงสีเราจะทำอย่างไรให้มันกลมนะคะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือการร่างภาพนะคะการจัดองค์ประกอบของภาพเรามาดูพิจารณาดูหุ่นก่อนว่าหุ่นของเราประกอบด้วยอะไรบ้างและมีลักษณะอย่างไรนะคะหลังจากนั้น จะเห็นว่า หุ่นจะมี ทรงโถของแจกันดอกไม้ซึ่งเป็นลักษณะทรงสูงนะคะเพราะงั้นการจัดองค์ประกอบของภาพของเราเราอาจจะจัดแนวตั้งนะคะหุ่นที่วางอยู่ทั้งหมดเราไม่จำเป็นต้องเอาทั้งหมดนะคะเราเลือกเอาว่าเราจะเอาอะไรบ้างในส่วนที่เราสนใจหรือว่า ส่วนที่เราชอบมาจัดองค์ประกอบให้ลงในกระดาษของเราการร่างภาพในครั้งแรกเรา จะร่างในรูปแบบง่ายๆก่อนเพื่อดูองค์ประกอบของภาพว่าเหมาะสมหรือไม่นะคะเราขึ้นโถได้แล้วกำหนดขอบของเส้นน้ำที่อยู่ในโถนะคะหลังจากนั้น กำหนดคร่าวๆนะคะกำหนดดอกบัวคร่าวๆเพื่อวางองค์ประกอบว่าอยู่ครบหรือไม่นะคะกำหนดขอบเขตของดอกไม้สีเหลืองการซ้อนกันของดอกไม้ส่วนของดอกไม้ที่เป็นกลีบเล็กๆเราก็ให้ร่างภาพ ลักษณะของมันไปเลยนะคะเช่น มันเป็นดอกไม้ฟู่ๆนะคะเราก็ ใช้เส้นหยักๆแจกันใบนี้เป็นโถใสนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นเรื่องราว ที่อยู่ในน้ำ ที่อยู่ในแจกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นการลากก้านต้องให้มีความสัมพันธ์กันนะคะ ในส่วน ของดอก การร่างภาพผลไม้นะคะเราวางรูปทรงคร่าวๆไว้ก่อนหลังจากนั้นเราก็มาเน้นลักษณะของเขานะคะ จุดที่แสดงความเป็นส้ม หุ่นบางตัวนะคะถ้าไม่สามารถอยู่ในชิ้นงานของเราได้หรือติดแค่ครึ่งหนึ่งเราสามารถที่จะ ตัดส่วนนั้นออกไปได้การลากผ้านะคะ การลากผ้าที่มีหุ่นวางอยู่นะคะ ให้ลากต่อเนื่องมาเลยนะคะ ค่ะสำหรับการร่างภาพนะคะ หลังจากที่เราร่างภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งว่ารูปทรงของเราถูกต้องตามแบบหรือไม่นะคะจากนี้แล้วเราก็เตรียมพร้อมที่จะลงสีต่อไปค่ะ การลงสีน้ำนะคะก็คือเรามาทำความรู้จักวิธีการระบายสีน้ำก่อนว่ามีรูปแบบไหนบ้างนะคะก็คือมีตั้งแต่1นะคะก็คือการระบายแบบเปียกบนเปียกนะคะก็คือการลงน้ำก่อนแล้วก็ลงสีตามไปทีหลังนะคะรูปแบบที่2ก็คือการลงสีแบบเปียกบนแห้งนะคะก็คือกระดาษจะแห้งแล้วก็สีก็จะเปียกนะคะเรียกว่าเปียกบนแห้งแล้วก็วิธีการที่3ก็คือวิธีการที่ลงสีแบบแห้งบนแห้งก็คือกระดาษแห้งนะคะแล้วก็ สีที่นำมาใช้ค่อนข้างข้นแล้วก็แห้งที่พู่กันนะคะ ดังที่กล่าวข้างต้นนะคะน้ำจะมีหลายช่องนะคะครูจะนำน้ำซึ่งเป็นวิธีการเปียกบนเปียกนะคะ ลงน้ำมาก่อน การลงน้ำก็คือ ลงน้ำให้พอดี กับกระดาษจะไม่ลงมากจนเกินไป เพราะฉะนั้น ผ้ามีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากนะคะ การผสมสีไว้นะคะครูจะผสมสีไว้3น้ำหนักก็คือน้ำหนักแสงกลางแล้วก็เข้มนะคะ วิธีการของการเขียนสีน้ำก็คือเริ่มจาก แสงอ่อนก่อน สีอ่อนไปหาสีเข้ม ครูจะใช้วิธีลงสี โดยลงแสงนะคะหลังจากนั้นก็คือใช้สีเข้ม มากกว่าเดิม มาต่อสีที่เป็นสีอ่อนเนื้อของสี ที่เป็นสีเข้ม ก็จะข้นขึ้นนะคะ การซ้ำสี อาจจะใช้วิธีการ ด้านข้างของปลายพู่กันนะคะ หรือด้านปลายของปลายพู่กัน ในส่วนของเงานะคะ ครูจะใส่สีเขียวเข้าไป นิดนึง เนื้อสีก็จะมีความเข้มขึ้น เนื้อสีก็จะข้นขึ้นนะคะ เป็นการไล่สีแบบง่ายๆน้ำหนักตรงไหนที่เข้มนะคะเราจะมาซ้ำสีในขณะที่ สีเดิมยังไม่แห้ง ในขณะเดียวกันนะคะ เราจะ ดูหุ่นของเรานะคะว่า ในส่วนของสีที่อยู่ข้างๆมีสีอะไรบ้าง เราอาจจะนำมาใส่ เพื่อการกระจายของสีเพื่อการซ้อนกัน แล้วก็สุดท้ายเตรียมความพร้อมสำหรับการ อยู่ในส่วนเงา หยดสีด้วยปลายพู่กันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะส้มของเรา เราจะใช้วิธีการเดิมนะคะก็คือเปียกบนเปียก จะเห็นว่าดอกบัวจะมีพื้นผิวนะคะ พื้นผิวขาวๆเพราะฉะนั้น วิธีการ ทำพื้นผิวให้มัน เป็นสีขาวก็คือใช้วิธีลบนะคะบีบน้ำออกจากพู่กันให้หมดแล้วก็ใช้ด้านข้างของพู่กันตกแต่งเป็นพื้นผิว ของดอกบัว ลงน้ำหนักอีกครั้งขณะที่สียังไม่แห้งเพื่อแยกเป็นน้ำหนักแสงเงา นำสีฟ้ามาใส่กับ สีม่วงอีกนิดนึง เพื่อเป็นน้ำหนักเงานะคะ ในส่วนของกลีบดอกนะคะที่มีสีม่วงและสีแดง เราต้องวางแผนสีให้อยู่ด้วยกันได้ เพราะว่าสีสองอันนี้เป็นสีคนละโทนกัน แทรกสีเขียวในสีม่วง การกดน้ำหนักของเงาก็คือเนื้อสีจะข้นขึ้น การลากพู่กันนะคะเราต้องลากไปตามลักษณะของพื้นผิวนั้นๆ เช่นมันจะเห็นเป็นเส้นใช่ไหมคะเราก็ลากตามยาวลากตามรูปทรงไป นะคะส่วนการแทรกสีเพราะว่าดอกบัวของวันนี้นะคะมีสี ทั้งร้อนและเย็นประกอบ อยู่ในดอกเดียวกันอยู่ในกลีบเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องมีความระวังนิดนึงเพราะว่าโอกาสเสี่ยงที่จะ รูปแบบออกมาที่เรียกว่าสีช้ำหรือสีเน่าเนี่ยจะเกิดขึ้นค่อนข้างเป็นอย่างสูง วิธีการเขียนดอกไม้ที่เป็นน้ำหนักของสีเหลืองนะคะซึ่งสีเหลืองเนี่ยค่อนข้างที่จะยากพอๆกับการเขียนของรูปทรงสีขาวนะคะ ขั้นตอนแรกใช้วิธี ระบายน้ำเหมือนเดิมนะคะสำหรับมือใหม่หัดวาดวิธีการเปียกบนเปียกจะ มีความง่ายนะคะ หลังจากนั้นเราดูทิศทางแสงของสีเหลืองว่าแสงของสีเหลืองอยู่บริเวณไหน การตวัดพู่กันนะคะให้ตวัดไปตามลักษณะดอกไม้นั้นๆนะคะ เราใช้สีเหลืองที่เข้มขึ้นมานิดนึงต่อจากน้ำหนักที่เป็นแสงเมื่อตะกี้นะคะปลายพู่กันไปตวัดไปตามลักษณะ ของกลีบดอกนะคะจากนั้นเราใช้น้ำหนักที่เข้มกว่า มาต่อจากสีเดิมนะคะ ใช้สีส้มนิดนึงแล้วก็ใส่สีเขียวเข้าไป การที่เราลงโดยรวมเราจะเห็นแล้วว่าตรงไหนมีน้ำหนักแสงกลางเข้มนะคะหลังจากนั้นเราก็มาเก็บรายละเอียดของกลีบดอกบ้างนะคะทีนี้เราก็จะเสร็จ1ดอกแล้วนะคะ ในส่วนของ ดอกหน้าวัวนะคะพื้นผิวจะเป็นลักษณะผิวมันคล้ายๆส้มเพราะฉะนั้นจะมีลักษณะความแวววาวนิดนึงพื้นผิวของ ดอกหน้าวัวจะเป็นเส้นคล้ายๆดอกบัวนะคะเพราะฉะนั้นการลากพู่กันก็คือลากตามพื้นผิวตามลักษณะของมันจังหวะไหนที่มีความวาวอยู่ให้เราเว้นน้ำเปล่าไว้ได้เลย การเช็ดสี บีบพู่กันนะคะ เช็ดให้เป็นเส้นเป็นเรื่องราวของ ดอกหน้าวัวเป็นดีเทลเล็กๆที่อยู่ในพื้นผิวของดอก น้ำหนักในส่วนลึกนะคะก็คือเราจะใช้สีฟ้าซึ่งเป็นสีบรรยากาศลงไปด้วย ในบางดอกเราอาจจะลงพร้อมกับ background เพื่อให้มันกลมกลืนกับ background หลังจากที่ลงน้ำหนักที่หนึ่งที่เป็นสีอ่อนแล้ว เราก็ มาลงน้ำหนักที่สอง ที่เป็นน้ำหนักเงาเข้ม ถ้าเราแยกน้ำหนักแสงเงาได้ มันก็จะไม่เป็นเรื่องยาก จะเกิดความงามในน้ำหนัก จังหวะการลงก้านนะคะการลงดอกในส่วนที่เป็นสีเขียวถ้าเราลงสีเขียวลงไปโดยที่ว่าสีของดอกยังไม่แห้งเนี่ย มันจะสร้างปัญหาให้เราก็คือสีมันจะพุ่งเข้าหากัน ในส่วนของการลงก้านนะคะก็คือส่วนตรงนี้เป็นพื้นที่เล็กๆเพราะฉะนั้นเราใช้วิธีเปียกบนแห้งได้เลยค่ะสามารถลากสีมันได้เลยในหนึ่งก้านก็คือต้องมี น้ำหนักแสงและเงาอยู่ด้วย อันนี้ใบที่อยู่ข้างหน้ายังมีความเป็นสีเขียวอยู่ ความเป็นสีเขียวยังคงอยู่แต่ว่าพอกลีบที่อยู่ด้านหลังถัดไป เราเริ่มเอาสีของ background ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้ลงสี ของ background แต่เราคิดไว้แล้วว่าสีของ background ของเรา เป็นสีอะไร เราก็จะเริ่ม เอาสีเขียวผสมสีฟ้า ผสมเนื้อสีข้นขึ้น ตบน้ำหนักเงา การเขียนใบไม้เราจะเห็นว่าเป็นสีเขียวก็จริงแต่ในความเป็นสีเขียวเนี่ย จะมีหลายหลายน้ำหนักอยู่ ใบที่อยู่เกาะกลุ่มกันเยอะๆเราจะใช้วิธีลงสีแบบโดยรวมก่อนลักษณะสีจะค่อนข้างเข้มเพราะว่าจะอยู่ในส่วนเงา ขั้นตอนตรงนี้ต้องรักษา รูปทรงไปด้วยสีที่ข้นและเข้มจะทำหน้าที่ในการดอกไม้ที่เป็นสีอ่อนของเราให้ดูเด่น ในส่วนของใบไม้ที่อยู่ในส่วนเงาหรือว่าอยู่ในส่วนลึกๆนะคะขั้นตอนนี้เราใช้เนื้อสีค่อนข้างข้นแล้วก็เราไม่ต้องลงน้ำก่อนคือเราใช้วิธีเปียกบนแห้งไปได้เลย ในส่วนของพื้นหลังนะคะสีที่เราเลือกใช้ในส่วนของ background เราก็พิจารณาว่าหุ่นของเรามีสีอะไรบ้างนะคะแล้วเอาสีเหล่านั้นไปไว้ในส่วน background นะคะ เราเอาสีเหลืองส่วนของดอกไม้ลงไปใช้สีฟ้าเป็นหลักสีฟ้าเมื่อผสมกับสีเหลืองแล้วก็จะ ดรอปค่าสีเหลืองลง เราจะต้องสังเกตนะคะว่าสีของเราตรงไหนที่จะแห้งแล้วบ้างเพราะเราต้องรีบไปเก็บน้ำหนักของ background ในส่วนของดอกไม้ที่อยู่ระยะไกลนะคะ เดี๋ยวเราจะทำพร้อมกับ background เพื่อมันกลมกลืนกับ background สร้างระยะใกล้ไกลให้กับรูปทรงของเราด้วยสี background ที่ยังไม่แห้งนะคะ จะผสมรวมกับสีของแบบของเรา สีจะวิ่งซึมผสมกับ background ทำให้ดอกที่อยู่ไกลจะดูไม่แข็งมาก ทีนี้เรามาดูในส่วนของน้ำกันนะคะเนื่องจากว่า น้ำเนี่ยมันไม่มีสีนะคะเพราะงั้นเราต้องสังเกตสภาพแวดล้อมของมันว่ามีสีอะไรบ้างซึ่งในส่วนแรกเราก็วางแผนไว้แล้วว่าหลังจากที่เราเขียนดอกไม้เสร็จเราก็จะลงพื้นสีของ background ไว้นะคะเพื่อเราจะนำมาใช้ในส่วนของโถใสแล้วก็กับน้ำของเรานะคะลักษณะของผิวน้ำจะเป็นลักษณะวงรีมีความโค้งเหมือนปากของโถแก้วนะคะ ในส่วนน้ำที่อยู่ในโถแก้วข้างล่างนะคะเราก็ลงน้ำก่อน ดึงสีที่อยู่ข้างๆเช่นสีของแตงโมนะคะมาใส่ การลากพู่กันนี้จะลากมา ในลักษณะที่เป็นแนวยาวนะคะเพราะว่าแสงที่เกิดจะเกิดเป็นเส้น สีของ น้ำนะคะจะมองทะลุ เห็นถึงขอบของโต๊ะ เราก็เอาสีเหล่านั้นมาใช้ ในส่วนของก้นที่ มันมีน้ำหนักอีกสีหนึ่ง เรายังคงเว้นไว้นะคะ ในบางส่วนเราจะเคลือบ สีของน้ำทับ ก้านอีกครั้งเราเคลือบสีอีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่ สีของน้ำยังไม่แห้งนะคะ เพื่อให้รายละเอียดตรงนี้ มันซอฟไปกับน้ำด้วย มีความกลมกลืนไปกับน้ำ เราคัดน้ำหนัก อีกสักนิด สีของขวดโหลนะคะวิธีการก็คือเราลงน้ำก่อนเหมือนเดิมนำสีใกล้เคียงมาใส่สีของอากาศสีของพื้นหลัง อย่าลืมเว้นส่วนของแสงไว้ด้วยนะคะ การเขียนแตงโมนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูแบบก่อนว่าในแบบเรามีสีอะไรบ้างนะคะเราเริ่มจากสีอ่อนก่อน ในแตงโมมันจะมีขอบของ เนื้อแตงโมซึ่งเป็นสีอ่อนสีจะออกเหลือง เขียวๆเล็กน้อย จากนั้นเราลงสีของแตงโม รูปน้ำบางๆค่ะ ลงสีของ สีอ่อนของแตงโม แตงโมถ้าเราสังเกตมันจะไม่ใช่มีแค่สีแดงสีเดียวนะคะ เอาเนื้อสีของสีแตงโมที่เป็นสีเข้ม มาต่อจากสีอ่อน ถ้าเราสังเกต เราจะเห็นพื้นผิวของแตงโมซึ่ง มันจะมีน้ำหนักสี ไม่เท่ากัน เติมเนื้อสีของ เมล็ดแตงโมที่มีน้ำหนักสีเข้ม ขณะที่สีเดิมยังคงไม่แห้ง เพราะถ้าหากว่า สีของเนื้อแตงโมแห้งแล้ว เมล็ดแตงโมที่ออกมาจะมีความแข็ง เปลือกแตงโมนะคะ เราจะลงสีอ่อนก่อน ลงสีอ่อนโดยรวมนะคะ หลังจากที่ เราลงพื้นสีโดยรวมแล้ว มาลงน้ำหนักให้มีความกลมก่อนที่จะเพิ่มลวดลาย เพิ่มลวดลายของเปลือกแตงโมขณะที่แตงโมยังไม่แห้งนะคะ เติมเนื้อสีข้นขึ้นในส่วนของเงา ในส่วนของแตงโมด้านแสงเราก็จะลงสีแค่บางๆไว้ ซึ่งขั้นตอนนี้เราอาจจะลงแต่ครั้งแรกก็ได้นะคะ น้ำหนักไม่ต้องเน้นมากนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราไปเน้นน้ำหนักมากเกินไปก็จะ มีเรื่องราวที่แข่งกับด้านที่เป็นเงา การเขียนไปเรื่อยๆ เราจะเห็นว่าสีของเราจะแห้งเราต้องคอย พรมน้ำ ลำดับต่อไปนะคะ ก่อนที่เราจะมาเขียนผ้าเรามาดูสีของกล่องนิดนึง เพราะว่าผ้าได้คลุมกล่องไว้ ผสมสีตามแบบที่เรามองเห็น กล่องเป็นกล่องเรียบ เราอาจจะ ลงน้ำหนักรวมไปเลยก็ได้ค่ะ กล่องที่อยู่ระยะไกลไป เราจะคุมน้ำหนักไม่ให้สีเข้มเหมือนระยะด้านหน้า ให้สีเซ็ตตัวนิดนึง เพราะว่าเราต้องเพิ่มน้ำหนักกล่องที่เป็น ลักษณะแสงเงา เรียบๆชัดเจน ทับน้ำหนักอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาดูส่วนของเงาของผ้า ซึ่งเราต้องวางแผนไว้ว่าเราต้องสร้างเงาให้มันเกาะ ในส่วนของผ้านะคะ เราใช้วิธีการเดิมก็คือ ลงน้ำก่อน จากนั้นลักษณะผ้าของเรา เราจะเห็นว่ามันจะมีรอยพับ เกิดแสงอยู่ การลงสีเราก็จะเริ่มลงสี ในส่วนของแสงเราจะเว้นไว้นะคะ เราจะใช้วิธีเว้นหรือเรามาใช้วิธีเช็ดสีออก อันนี้เราใช้วิธีเช็ดสีออกนะคะ มาไล่ความโค้ง ของผ้า ใช้พู่กันที่มีน้ำอยู่ ไล่แสง มาเพิ่มน้ำหนัก ของสีผ้า การระบายด้านข้างของพู่กันจะทำให้สีลงบนผ้าน้อยลงหลังจากที่เราลงสีไล่น้ำหนักได้2น้ำหนักแล้วนะคะเราก็มาเพิ่มน้ำหนักที่เข้มที่ลึกลงไปนะคะขณะที่สีเดิมยังไม่แห้งนะคะพอหมาดหมาดซึ่งจังหวะตรงนี้ดูจังหวะว่าความหมาดอยู่ประมาณไหน ขั้นตอนนี้นะคะ เป็นขั้นตอนที่เก็บน้ำหนัก ของผ้า เป็นน้ำหนักเงานะคะ ซึ่งขั้นตอนตรงนี้ถ้าหากว่า เราละเลยไปนะคะ หุ่นของเรา จะดูแล้วลอย ในส่วนของผ้าของพื้นสีโต๊ะนะคะที่เป็นสีน้ำเงินออกม่วงๆนะคะเราจะเห็นว่ามันจะมีอยู่2ระยะเพราะฉะนั้นการลงสีตรงนี้เราต้องคำนึงถึงระยะของแบบด้วยนะคะในการระบายของเราสิ่งที่ควรคำนึงก็คือการระวัง รูปทรงด้วย ในบางส่วนที่พู่กันเข้าไม่ถึงเราอาจจะใช้พู่กันด้ามเล็กมาช่วยนะคะ เราเพิ่มน้ำหนักเข้มในส่วนที่เป็นหุ่นอีกครั้ง เพื่อไม่ให้หุ่นของเราดู ลอยนะคะ เราก็เพิ่ม น้ำหนักเงาให้กับหุ่นอีกครั้งหนึ่ง ผ้าชิ้นที่อยู่ข้างบนจะเกิดเงากับชิ้นที่อยู่ข้างล่างขณะที่รูปทรงแต่ละรูปทรงเราเขียนคนละเวลากันเพราะงั้นการแห้งของสีจะเป็นรอยขอบเพราะงั้นวิธีการที่เราทำให้ลักษณะสีมันซอฟกันก็คือล้างพู่กันแล้วก็มีน้ำหมาดๆอยู่ที่พู่กันนะคะแล้วก็มาลูบตรงขอบเพื่อให้สีมีความกลมกลืนกันนะคะเพื่อให้ภาพตรงนี้เพื่อให้ภาพมีความนุ่มนวลมากขึ้น ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะเรามาเรียนรู้ขั้นตอนการเขียนจิตรกรรมสีน้ำนะคะ ด้วยการวางแผนของเรานะคะก็คือเราจะวางแผนอะไรก่อนหลังนะคะหลังจากนั้นเราจะทำรูปทรงในแต่ละรูปทรงซึ่งจะสังเกตได้ว่าเราทำรูปทรงเนี้ยจะเป็นค่อนข้างรูปทรงซ้ำซ้ำซ้ำกันนะคะไม่ได้มีแค่รูปทรงเดียวนะคะ นั่นหมายความว่าจะบอกนักเรียนว่าก็คือการทำครั้งแรกไม่ได้ดีเสมอไปเพราะฉะนั้นการทำงานซ้ำจะเกิดการพัฒนาและเกิดทักษะที่มีความชำนาญมากขึ้นครั้งแรกจะมีการผิดพลาดเพราะเราไม่ได้เรียนรู้เรื่องของน้ำ เรื่องของกระดาษแต่ในครั้งต่อไปเราจะมีความเรียนรู้แล้วว่าเราจะใช้เวลาตรงไหน ลงสีใช้จังหวะตรงไหนลงน้ำนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการขั้นตอนการเขียนสีน้ำครั้งนี้อาจจะมีประโยชน์แก่นักเรียนนักศึกษาไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ